สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับ วันนี้ผมจะไปเล่น Halloween Event ในเกม Residence Massacre กันเลยครับ ก็มีหลายด่านนะที่ผมลองเล่นดูมันก็ยากนะ วันนี้เอาเป็นด่านที่คิดว่าผมทำได้ก่อนแล้วกัน ตลอดสักครู่ครับ อันดับแรกครับให้คุณผู้ชมเอาตัวรอดถึงตี 3นะครับ คุยกับตัวละครตัวนี้ ก็คือเบี่ยงขวาจากจุดเกิดมาเลยนะครับแต่เสร็จครับผมรอโหลดสักครู่ครับ มาครับด่านลับ อันดับแรกครับให้คุณผู้ชมไปลูกกวาดข้างบนก่อนนะครับ หลักๆด่านนี้จะเป็นการสังเกตครับ คือจะต้องไล่ตัวศัตรูตามหน้าต่าง แล้วก็ไป ให้ของกับคนหน้าบ้าน ซึ่งจังหวะนั้นจะมีตัวปีศาจมาโจมตีคุณผู้ชมด้วยนะครับ คือมันมาหลอก ถ้าเปิดไปก็เรียบร้อยครับ มาครับภารกิจเริ่มแล้ว เดี๋ยวไว้ก่อนปึ๊บโอเค ตอนนี้ที่เป็นเวลาผมอาจจะขึ้นไปรับก่อนครับชิ้นหนึ่ง คิดว่าตอนนี้มันยังไม่มาครับ เพราะนาฬิกามันเพิ่งดังนะครับ ลองดูแล้วกันวิธีนี้ เพราะว่าจังหวะการถือลูกกวาดนี้ไม่สามารถที่จะใช้ไฟฉายได้นะครับ อันนี้จังหวะอันตรายมากเลย แล้วก็ต้องจำแมปนะครับ มันมีส่วนช่วยเหมือนกันนะในแมปนี้ วางไป ปุ๊บปฏิเสธเอ้ยเปิดไปเลยหลังแรก เชื่อว่าเป็นตัวจริงตลอดนะ ที่ผมทดลองมาแล้วครับ มันจะเป็นตัวจริงตลอด step หลังจากนี้ผมจะเช็คจากการปฏิเสธแล้วดูว่าเวลามันขยับหรือเปล่า ถ้าเวลาขยับแสดงว่ามันเป็นปีศาจเข้ามาเคาะประตูบ้านนะ จังหวะนั้นคุณผู้ชมก็จะรอดแล้วก็ได้เวลาฟรีเพิ่มไปเลยเนาะ มาครับตัวแรก ตัวนี้เป็นห้องเติมแบตเตอรี่ครับ ใช้ได้ไม่อั้น ไฟฉายสามารถใช้ได้4ครั้งนะครับ ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ อันนี้สำคัญมาก stamina มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยครับ อย่าให้เต็มหลอดฟรีๆ มันต้องแข่งกับเวลานิดนึง ผมจะมองข้างไปเลยละกัน ตะแคงข้างนี้เข้าไปให้สุด ถ้าเติมได้เติมไปก่อนช่วงแรก เดี๋ยวจะไม่ได้เติมตอน late ตอนแรกคิดว่าให้มันหมดแล้วไปเติมทีเดียวไม่ work ครับ แนะนำว่าเติมได้เติมไปก่อน มันอยู่ที่จังหวะและโอกาสด้วยนะครับ ด่วนเลย ต้องวางก่อนไม่ได้ ลักไก่ไม่ได้ <laughs> บาย ปฏิเสธไปก่อนครับ ปึ๊บ เวลาขยับไหม3วิเช็คเลย เนี่ยครับ ตัวปลอมครับ เวลาขยับต่อไปก็ปฏิเสธเหมือนเดิมนะ มันใช้ได้ผลจริงๆครับวิธีนี้ ตัวละครปีนหน้าต่างแนะนำว่าให้รีบเช็คนะครับ ไม่เกิน30วิ มีโอกาสที่มันมาพังกระจกแล้วไฟดับได้ครับ เพราะว่ามอนตัวนี้มันโจมตีคุณผู้ชมจากความมืดครับผม เคลียร์ชาร์จพลังงาน ปฏิเสธนะครับรอบต่อไปอันนี้ผมจำไว้ในใจเองนะหรือไม่คุณผู้ชมถ้า หูฟังคุณผู้ชมฟังเสียงลมหายใจได้ก็ช่วยได้นะ ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้ใส่หูฟังไงครับแล้ว ได้ไปลองฟังเสียงแบบ เสียงหายใจนะลองเพิ่มเสียงก็ได้ยินยากมากครับยากจริงๆที่ผมโดนมันจะเป็นเสียงเคาะประตูที่ทุ้มมากกว่าครับตลอดเลยหลายๆช็อตที่ผมพลาดไปก็มาลองผิดลองถูกเนาะ เติมได้เติมไปรอบนี้ปฏิเสธ ก็เต็มอยู่แล้วเนาะ <laughs> ขยันเติมเกิน ปฏิเสธไป เช็ค3วิ ตัวปลอมรอบ2ครับ ถือว่าช่วยนะเนี่ยชอบเลยอย่างเงี้ยดีเลยดีมากต่อไปก็ปฏิเสธเหมือนเดิมเกือบ ถ้ามันปีนเหมือนสไปเดอร์แมนอีก2 step ก็เรียบร้อยครับห้องนี้ไฟดับ อันตราย ตะแคงข้างเหมือนเดิมห้องม่วงไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับจำเป็นคือห้องฟ้า มันจำเป็นทุกห้องครับยกเว้นห้องม่วงครับห้องมุมนั้นไม่มีอะไรวิ่งผ่านได้ชิวๆ เอ้าเก็บอีกแล้ว <laughs> ตีเก็บที่ขยันเก็บเลยตี 2แล้วจังหวะนี้แหละครับ เนี่ยแหละครับผมว่าพังแน่ ด่วนเลย มันคือข้อเสียของการถือลูกกวาด ปฏิเสธนะเร็วๆ วิ่ง อึ๊บเกือบแล้วมาเป็นสไปเดอร์แมนแล้วเมื่อกี้อีก step หนึ่งก็เพลงเลยไฟดับตั้งแต่ต้นเกมไม่ work เพราะว่าจังหวะนี้ตัว มอนมันมา2ตัวเลยช่วยได้ฟรีไปตั้งชั่วโมงหนึ่ง ปฏิเสธเช็ค3วิ โอเคครับรอบนี้ตัวจริงก็ตามนั้น ต่อไปก็เปิดให้ไปเลยครับลูกกวาด อันนี้ก็ใกล้หมดอีเวนต์แล้วล่ะเกมนี้เขาน่าจะอาจให้ rate เวลาสักเดือนหนึ่งนะนี่สังเกตดีๆเลยอันนี้ cooldown ประมาณ5วิ เติมได้เรื่อยๆ เดี๋ยวก่อนห้องลูกกวาดมันแปลกๆแล้ว ไม่ได้เข้า30วิเท่านั้นต้องนึกในใจ ด่วนเร็ว เติมได้เติมไปก่อน รอบนี้ให้ลูกกวาดไปเลยนะเช็ค โอเคเช็คไม่มีไป ความเท่าที่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้รู้สึกว่า มันก็เต็มอยู่ดี <laughs> โอ้เสียเวลาแฮะ ขยันเก็บรัวๆเลยไม่เป็นไรครับ ถือว่าฝึกฝนตัวเองกันไปเดี๋ยวมันเต็มอยู่เลยเสียฟรีไหมล่ะ ต่อไปก็ปฏิเสธนะครับแล้วดูว่าเวลามันเพิ่มเองหรือเปล่า วิธีนี้ได้ผลนะผมลองมาแล้ว คือเล่นจะผ่านหลายตาแล้วล่ะมันพลาดตรงที่ลูกกวาดหมดนะมันก็เป็นตัวแปรสำคัญนะลูกกวาด เพราะทุกอย่างมันอยู่ที่เวลาเพราะฉะนั้นลูกกวาดมันต้องให้เขาได้ไม่งั้นเกมมันไม่จบ <laughs> ชั้น2ต่อปฏิเสธนะครับเมื่อกี้เพิ่งให้เขาไป ลงตามบางทีก็ ระแวงเป็นจุดๆนะ อาจจะ frame rate render ไม่ทันอะไรสักอย่างของเขา เนียนๆ refill ไปแล้วเพิ่งให้ไปได้ใช้แล้วรอบนี้ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดปฏิเสธไปรอบนี้ เอ๊ะเมื่อกี้ตัวจริงนี่ใช่รอบนี้ให้ไปเลยเมื่อกี้ผมปฏิเสธแล้วเพิ่งนึกออกนะครับ วางแล้วก็ให้เขาไปอย่าลืมหยิบนะ คือ มันคือเวลาเลยครับผม มันสำคัญมากมันช่วยเพิ่มเวลาได้ ครับครับไปเลยครับพี่ เร่งเวลาให้มันช้าๆด้วยล่ะ สวัสดีเอาไป ปึ๊บ ตีสองครึ่งจะตีสามแล้วครึ่งทางแล้ว ดีอยู่ดีอยู่ เช็คให้ทั่วโอเคเคลียร์ชาร์จพลังงาน ผมไม่เห็นได้ไงงงมาก มันต้องเข้าไปใกล้ๆนะ แต่เมื่อกี้งงเลย ฟาร์มได้ฟาร์มไปก่อนเพราะว่าตะกร้ามันใช้ได้3ครั้งนะครับ เผื่อกระจกแตก เพราะ late game ถ้ามันไฟดับจริงคงไม่ได้ขึ้นมาแล้วล่ะ พอรอบนี้ปฏิเสธเพิ่งให้เขาไปนี่ เผื่อฟุกเจอเป็นตัวมอนก็จะได้เวลาฟรีๆไป ดูไว้ก่อนครับไม่เสียหายเวลามันมีเราจะได้วิ่งมาจุดนี้ก่อน ปึ๊บเช็คเกือบ ต้องดูดีๆนะ ปฏิเสธ เช็ค ขยับไหม3วิ โอเคครับตัวจริงเวลาไม่ขยับ ไปกันต่อ 2:50 นะ จำเวลาไปด้วยก็ดีบางทีเหมือนเรารีบเกินแล้วมันเพิ่ม อันนั้นก็อันตรายอยู่แต่มันยากครับแป๊บเดียวมันเพิ่มเลย ทุกอย่างมันต้องต่อเนื่องนะครับ ชั้นบนก่อนตะแคงข้างมองเลยอย่างเนียน ห้องลูกกวาดก่อน2ห้องนี้ห้ามพัง แต่สักห้องนึงก็ไม่เป็นไรนะตรงนี้แต่ว่าห้องฟ้าผมว่ามันอันตรายอยู่เคยลองแล้ววิ่งกับไม่ทันถ้าไม่เปิดไฟช่วย ยังไม่ได้ให้กลับ ตัวจริงใช่ไหมให้ไป เวลามันไม่ขยับ แต่ไปให้หมดครับพลังงาน สัก 25% แล้ววิ่งไปเลย ในห้องนี้โอเค รึบ ให้เสร็จแล้วไปหยิบลูกกวาดบนโต๊ะด้วยคำห้ามลืม มาเสื้อเทาเลยสวัสดี ตี 3แล้วครับมันจะมีเหตุการณ์ประหลาดครับคือไฟบ้านดับถ้าวางลูกกวาดได้ 2-3 ตาก็น่าจะดีมาก เสียงกระจกอะแย่แล้ว ตรงไหนผมไม่ได้สังเกต หรือว่าเป็นแค่เอฟเฟกต์ ห้องลูกกวาดเหรอ ไม่น่าเชื่อ ห้องฟ้าผมว่าไม่ซีเรียสเท่าไหร่ โอเครอบนี้ปฏิเสธนะ เพราะว่าเพิ่งให้เขาไป ตี 3แล้ว ระวังเหตุการณ์ไฟดับนะครับอันนี้คืออันตรายมาก แนะนำคุณผู้ชมต้องจำทางของแมปด้วย อันนี้แนะนำเลย มันมีส่วนช่วย เอาห้องนี้ดับเจริญ ตัวจริงครับเวลาไม่ขยับ ไม่สดแล้วห้องนั้น มาไวเกิน ไป เต็มเลย ไล่แมงวีก่อน ต้องเปิดไฟไล่พวกนี้มันกลัวแสง ห้องนู้นเมื่อไหร่ก็ได้ไม่เป็นไรโฟกัสที่ 3-4 ห้องนี้แหละ stamina โอเคอยู่มันจะระบาดตอนไฟดับนะ ต้องเก็บ stamina ไปสัก 50% ละ เอาไปเปิดนะเพราะว่าเป็นตัวจริง รอบหน้าต้องเอาลูกกวาดไปวางนะครับ ลิ้นพันกันนี้เนี่ยมันลูกกวาด <laughs> ลูกกวาดนะครับ พิเศษไปเต็มชามอยู่ในจะถ้วยในประมาณชั่วโมงครึ่ง โอเคครับตัวจริงรอบต่อไปให้ไปเลย หรือว่ารอบนี้ปฏิเสธไปแล้ว <laughs> จำไม่ได้เนี่ยครับมัวแต่โฟกัสตรงหน้าต่างอย่างเดียว โอเคขึ้นก่อนแล้วกัน มันน่าจะไม่เกินนอกจากนี้เต็มที่ห้องนึงก็2ตัว3ตัวผมว่ามันก็เวอร์ไป มันจะมาทุกบ้านเลย monster มันน่าจะมีประมาณ2ตัวนะใน map เดี๋ยวห้องนี้ดีๆก่อนโอเคไป เก็บพลังงานให้พร้อม ผมว่าถือลูกกวาดนะต้องเก็บไปก่อน คือจะบอกว่าถ้าถือลูกกวาดจังหวะนี้มันอันตรายมากนะผมบอกกันเลย ห้องนั้นแตก โอ้ยเสียเวลาอีกแล้ว เอ้าต้องให้เขาอยู่ดีแหละ ต่อไปครับพี่ refill ไป ต้องเติมอีก2รอบนะครับถึงจะรอด อันนี้จังหวะผมแนะนำให้ไฟดับก่อนดีกว่าช่วงนี้ฟาร์มไปก่อนเพราะว่า ห้องนั้นมันพังไงถ้าถือลูกกวาดมาคือเรียบร้อยนะ ผมว่าเรียบร้อยเปอร์เซ็นต์พลาดสุ่มมันต้องเป๊ะๆเลยอ่ะ ต้องรีบไปวางลูกกวาดแล้วก็มาเปิดไฟ มันซึ่งอ้อมมากๆนะครับซึ่งอ้อมมากเลย เดี๋ยวเพิ่งดับตรงห้องนี้ ปฏิเสธนะ เราต้องใช้ให้หมดดีกว่า ขอให้ไฟดับสักตาหนึ่งรอบต่อไปขึ้นมาหยิบลูกกวาดไปวางเลย ปึ๊บ ปรับหน้าต่างเช็คดีๆ โอเค จะใช้ไปเถอะไม่เป็นไร ปฏิเสธ รึบขยับเป้า โอเคตัวจริงไป ด่วนด่วนด่วน ว่ามันต้องขยับตอนไฟดับนี่แหละ งั้นลูกกวาดเก็บไปก่อน แต่ห้องน้ำอย่าเพิ่งดับก็พอนะอย่าเพิ่งดับเลยนะขอร้อง อย่างเนียน ไม่มี มันเต็มที่ก็2ตัวแล้วล่ะ 2-3 ตัว มีเป้าไม่มี โอเค คือถ้ามันมีห้องสีเขียวผมก็ถือลูกกวาดไปได้นะ นี่มันไม่มีครับผม มันพังแล้ว มันเป็นห้องที่หลบ skill พิเศษของมันคือตัดไฟทั้งบ้าน ทั้งมันครับห้องนั้นไม่เข้าไปแล้วไปปึ๊บ น่าจะเพียงพอต่อไฟดับอยู่รอจังหวะไฟดับอย่างเดียวมันไม่ได้ดับต่อเนื่องนะ มันจะดับประมาณ 2-3 ตาหรอมั้ง ถึงก็ดับเลย <laughs> ให้ปุ๊บดับเลยบอกว่ารอตัดไฟมานานแล้วไม่ยอมให้ลูกกวาดสักทีหนึ่ง ส่องไป ไม่ให้เสียเที่ยว ต้องส่องนะครับแย่แล้ว มีห้องนี้ป่ะตีสี่ป่ะตีสี่หรือตีสาม ตีสี่มั้ง สว่างไป ห้องลูกกวาดก่อนเนี่ยห้องลูกกวาดเลยเอามาวางให้เรียบร้อย เมื่อกี้เราให้ลูกกวาดแล้วไฟดับเราต้องปฏิเสธนะครับรอบนี้ ไปห้ามดับนะ เกือบไปแล้ว วันนี้ก็ห้ามดับถ้าไม่ดับมันจะเล่นได้ง่ายขึ้น โอเคเคลียร์ไป มันคงไม่ดับแบบต่อเนื่องนะไม่งั้นผมตายเลย กลับไปห้องนั้นไม่ทัน เดี๋ยวรอให้ไฟดับแล้วก็เก็บลูกกวาดเหมือนเดิมนะวิธีนี้ก็แก้ไขแก้ขัดไปก่อน เคลียร์สวยมาก เต็มปฏิเสธนะเมื่อกี้ไฟดับ ปฏิเสธไปเป็นตัวปลอมก็ดีนะรู้สึกว่าตานี้มันมาตัวปลอม2ตาตั้งแต่ต้นเกมเลยโอเคครับตัวจริงตีสี่ห้านาที ตีสี่หรือตีห้า <laughs> ระแวงไปหมดแล้วตอนนี้ ไม่มีนะเช็คทั่วนะขอให้ไม่มีแล้วกัน รอไฟดับเหมือนเดิมแล้วก็ไปหยิบลูกกวาดรอบสุดท้ายนะครับ น่าจะจบแล้วล่ะบางตัวอยู่ในบ้าน ไม่น่าจะต้องลูกกวาดก่อน ค่อยเดิน รอบนี้เปิดประตูบ้านสวย ไปแล้วแมงวีก่อน เปิดประตูครับผมต้องเตือนตัวเองเสมอ เข้ามากันเต็มเลยบ้านที่กระจกแตกนะเข้ามา อย่างเนียนอ่ะตัวเนี้ย ถ้าไม่มองดีๆนี่วิ่งผ่านไปเลยนะ วิ่งตะแคงข้างก็ช่วยได้ ตื่นเต้นจังเลย <laughs> เราไฟดับรอบสุดท้ายนะ นั่นก็คงไม่ได้ใช้แล้วล่ะ เวลาขยับแล้ว เอ้ยมัวแต่ดูเวลา เกือบ โอ้ยพอดีเลย ก้มก้ม โอ้ยดีนะ ยังจำถูก ลูกกวาดรอบสุดท้ายนะครับ ตรงนี้เสียเวลามาก โอเค ด่วนพี่ไปเลย ต่อไปก่อน แต่ตรงนี้มันไม่ค่อยจำเป็นนะพูดตรงๆ ขอบหน้าต่าง ลูกกวาดเลยนะมันคงไม่ดับตอนนึงหูเต็มเลยอะ ไปไปไป ขอมาตัวเดียวนะ ต้องปฏิเสธนะ โอเค มันมาแน่เลย ปฏิเสธไปก่อนเพิ่งให้เขาไปนี่ มองด้านข้าง ไม่ได้ไม่ได้ ปึ๊บ ไล่ไปปฏิเสธ อินก็ เช็ค โอเคครับตัวจริงไม่ขยับ ด่วนๆ อุ้ยเนียนๆไป เอาไงดีขึ้นไปเช็คก่อนไม่เป็นไร เราอย่าให้ห้องขาวกับห้องตรงนี้พังตรงนั้นเรามีวิธีแก้ไขอยู่ เนี่ยห้ามพังเลย ส่วนลูกกวาดมันไม่พอ รอบนี้ให้เขาไปนะครับเพราะว่ามันไม่ขยับ เราไฟดับอีกรอบนึงแล้วกัน ไม่กล้าเสี่ยง เช็คด้านข้าง เนียนๆนะต่อหน้าต่อตาเลยนะ ต้องให้ใช่ไหม ให้หรือปฏิเสธเนี่ยลองให้ดูซิวัดดวงไปเลย ยังไงอ่ะเฮ้ย รอดอ่ะต่อไปปฏิเสธนะครับถ้ากลัวพลาดก็พิมพ์ไว้ yes no อะไรทิ้งไว้ก่อนก็ได้ มันต้องไปเอาลูกกวาดอีกรอบนึงขอให้ไฟดับอีกรอบนึงแล้วกัน อย่างเนียน มันต้องเข้าไปมองใกล้ๆจริงๆนะ ระวังไฟดับ นี่ต้องใช้อย่างประหยัดก่อนเก็บสตามิน่าไว้ ขึ้นไปเช็ค ไม่มี ปฏิเสธครับปฏิเสธ ไฟดับสักตาหนึ่ง รอบนี้คุมเกมได้ดีนะ จุดสำคัญมันยังไม่พลาดเลย แย่ละ น่าจะเป็นจุดที่ไฟดับ ดีนะมาเคลียร์ห้องนี้ก่อน เป็นห้องที่สำคัญสำคัญแล้วกัน ปฏิเสธ เวลาเพิ่มไหม โอเคสวย ต่อไปก็ปฏิเสธนะ ขอให้ไฟดับอีกตาหนึ่งผมไปเติมลูกกวาดน่าจะจบเลย หรือว่าจะเติมไปเลยมันเสี่ยงอ่ะคือ ถ้าผมเติมแล้วไฟดับล่ะ จบเลยนะ จะลองเสี่ยงดีไหม ลองดูแล้วกัน อุ้ยแย่เลย เราตายได้เลยนะ เราตายได้เลยนะ ด่วนเลย โอเค น่าจะรอดอยู่ ไม่ต้องให้ละมังลูกกวาดปฏิเสธนะ น่าจะเพียงพอ4อัน ปฏิเสธ เช็ค โอเคตัวจริงพอแล้ว ลูกกวาดคิดว่าน่าจะพอแล้วครับฟาร์มแต่ข้างล่างแล้วกัน เช็คกันดีๆแต่ว่าก็ต้องขึ้นไปเช็คหน่อยดีกว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ มีปฏิเสธสักรอบนึงก็ถือว่าโอเค รอบนี้มันมาตัวที่มันเป็นมอนเยอะครับเวลามันเพิ่มเองไปตั้งชั่วโมงเนี่ยโชคดีมากอย่างเนียน เช็คเช็คเช็ค ระวังไฟดับค่อยๆเดินดีกว่า แบบตรงนี้นี่คืออันตรายเลย ปฏิเสธนะนี่ผมลืมไปเลย เอาแบบ safe ๆก่อน นี่ก็เล่นไป19นาทีนะครับอาจจะช้านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ เราเน้นความปลอดภัยดีกว่า ดีนะมันใช้ step นี้ได้อยู่ ถ้าใช้ไม่ได้นะลำบากเลยโอเคตัวจริงนะครับ เราต่อไปให้ไปเลยครับกด Open ไปเลย เคลียร์ฟาร์ม item ไม่เจอจังหวะไฟดับเลย ตอนนี้อย่าพึ่งดีกว่า เราแค่ควบคุมไม่ให้ monster มาทำร้ายเราก็พอ ให้ไปนะ open เลยนะ โอเคเคลียร์มันไม่ค่อยมาแล้วนะ อู้งานแล้วพรุ่งนี้ ด่วนด่วน open open เมื่อกี้ปฏิเสธไปนี่ เช็คด้านข้างอ๋อห้องนี้ดับไม่เป็นไร ดับไปเถอะ <laughs> ดับไป ไม่ได้เข้าไปอยู่แล้ว พออยู่ละมั้ง ก็รอให้ไฟดับมาตาม step นั้นคือ 100% แน่ๆที่จะผ่าน ตี 5ช่างมันไป ขออย่าให้ห้องแบตอะไรดับก็พอเมื่อกี้เช็คจนทั่วแล้วนะ สวย เนี่ยไปเอาลูกกวาดลงมาก่อนก็ได้ แต่คิดว่ามันต้องมีห้องที่กระจกแตกแน่ๆ ตี 5มันอาจจะเวลาช้าก็ได้มันกลัวเนี่ย ให้คุณผู้ชมแบบชะล่าใจว่าเอ้ย3ครั้งมันต้องผ่านแน่ๆดับนานจัง แตกครับผมไม่รู้ชั้นไหนกระจกแตกแล้วครับพี่ รอบนี้ปฏิเสธไปนะครับ เกือบห้องนี้ดับเหรอ เอาไงดีล่ะ เข้าไปหยิบแล้วกันทีเดียวจบ1อุ้ย เอาทำไมกด F ไม่ได้อ่ะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกด F ไม่ได้ งงเลยครับท่าน เมื่อกี้กด F ไม่ติด ปฏิเสธ เช็ค น่าจะพอแหละ โอเคตัวจริง 3 วิไม่ขยับ ต่อไปก็ open เลย โอ้ยอย่างเยอะอะไล่แมงหวี่ไปก่อน ด่วนด่วนด่วน เนี่ยผมเล็งว่าถ้าเข้าไปแล้วรอดคือจบเลย ลูกกวาดเราเพียงพอแน่นอน ก็ลองดูแล้วกัน ไฟฉายเราพร้อมนี่ มันจะมีเหตุการณ์ไฟดับหรือเปล่านะ ลองดู 1 2 ไปเร็ว ฟึบ สวย จบแล้ว ลูกกวาดเราไม่ต้องขึ้นมาแล้วนะครับ ชั้นนี้อยู่ข้างล่าง รอเวลาผ่าน เมื่อกี้ก็ ปฏิเสธหรือเปิดล่ะ ลืม ขอปฏิเสธก่อนแล้วกัน เพื่อความชัวร์ โอเค ตัวจริง ต่อไป Open นะครับ จำไว้พิมพ์ว่า Open ไว้เลยก็ได้ มันน่าจะเพียงพอเลยนะ แต่ผมก็ต้องขึ้นนะครับ กันไว้ดีกว่าพลาด อย่างเนียนน่ะ ขึ้นไปเช็คตามรูปแบบเกม เราต้องจำพื้นที่ให้ได้กันไฟดับ ปีนเป็นสไปเดอร์แมน ไม่ต้องเข้าเลยนี่ เราเน้นแค่นี้ กลับกลับกลับ ด้านข้างเช็คไม่มี open นะเมื่อกี้ปฏิเสธไปเยอะแล้ว ตื่นเต้นจังเลย โอ้ มันน่าจะได้ผลนะครับ ฟังให้ดูจากนาฬิกา เพิ่มเข้าไป ลูกกวาดอย่าลืม ตื่นเต้นมาก มันน่าจะเพียงพอนะ ตั้ง 2-3 ช็อต กระจกแตก น่าจะเป็นห้องที่มันพังไปแล้วแหละ ไม่เป็นไร ขับไล่ ขับไล่ ไปเรื่อยๆ เช็คดีๆ ห้องฟ้าช่างมัน <laughs> จะไปอยู่แค่นี้แล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เช็คแล้วก็วกกลับเลย save ห้องพวกนี้ไว้ โอ้แต่งหมดแล้วครับท่าน ห้องไหนนั่นนี่ open นะ open จำไว้ จำได้อยู่ว่า open ไป ยังไงครับผม สวัสดีนะครับ จะเช้าแล้วยังมาเอาลูกกวาดอีกเหรอ ช่วย reboot เวลาให้ผ่านได้แล้วครับท่าน อีก2รอบครับ น่าจะเพียงพอ ทำไปเรื่อยๆครับแบบนี้ ปึ๊บ ไฟดับพอดี มันต้องมีอะไรที่มันดับอ่ะ โอเค สวย อ่ะ เช็คข้างบนก่อน ข้างล่างช่างมัน เอาขอบหน้าต่างนี้ก่อน ปฏิเสธนะ เกือบ แป๊บๆโผล่ขึ้นมากันเลยนะ เนียนๆอ่ะ ตรงเนี้ย เป็นไปได้ไง ดีนะสังเกตก่อน ปฏิเสธเด้อ ตัวปลอมไปเลย <laughs> Something inside in your house น่าจะพอแล อู้ตัวปลอมสวยมาก พอแล้วพอแล้ว GG แล้ว อุ้ยรอบนี้โชคดีนะตัวปลอมมาตั้ง 3-4 ตาเนี่ย ประหยัดเวลาได้เยอะเลย แต่ใช้วิธีนี้มันจะนานเลยนะคนอื่นเล่นเขาประมาณ10 นาทีนะ speedrun อย่างเงี้ย เรียบร้อยครับผม เอ้ย แอบได้จนถึงจนตอนเช้าเลย ก็เล่นนานนะครับผมยอมรับเลยว่ามันต้องศึกษา step จริงๆนะเกมเนี้ย เราต้องรู้พวก pattern ทุกอย่าง เดี๋ยวดู cutscene ก่อนนะ เอ้าไปไหนอ๋อ ลงมาห้องใต้ดิน ยังไม่ขึ้นเหรียญนะ ไปรับ cutscene นั้นก่อน เนี่ยเหรอ ไปไหนล่ะ เสียงประตูเปิด วิกรงเล็บที่คุณเคย เห็นจนชินแล้วครับพี่ โจมตีมาเลย <laughs> อันนี้ใต้ใน cutscene เรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมก็ได้รับเหรียญไปเลยนะครับแต่มันขึ้นอันนี้ก่อน ได้ win เพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับน่าจะ5มั้งมาดู item ที่ได้กันเลยนะครับผมเช็คแล้วครับมัน เหรียญมันเด้งขึ้นได้ครับมันได้นะคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลไปน่าจะเป็น outfit มั้ง อันนี้หรือเปล่าแวมไพร์ อันนี้มั้ง อุ้ยเท่นะ skin เท่เลยคุณผู้ชม คุณผู้ชมสนใจมาลองเล่นกันได้ไว้เราดูกันต่อใน EP ต่อไปของเกมนี้ครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ